สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเดินออกกำลังกายนะคะ ตากแดดค่ะวันนี้ วันนี้แดดดีดีนะคะ พี่น้องดูนะคะนี่ แดดดีมากนะคะ วันนี้เลยพาออกมาสูดอากาศนิดนึงค่ะ พักเบรกนะคะ พักเบรกค่ะ อากาศดีดีวันนี้นะคะ เดินออกกำลังกายและพักเบรกนะคะ ก็ให้ชมบรรยากาศสดชื่นข้างนอกโรงเรียนนะคะ อากาศก็ลมเย็นนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ไม่หนาวมากเนาะ ตอนเช้าจะลบสองลบสามนะคะ พาเดินเล่นนะคะ ทักทาย เอฟ ซี ค่ะ อากาศก็เย็นนิดหน่อยนะคะ ก็แดดดีดีวันนี้นะคะ อากาศดีมาก วันนี้เราจะข้ามไปที่ทางด่วนนะคะ พาเดินออกกำลังกายนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสวยงามนะคะ ดูนะคะ สีฟ้าครามสวยมากค่ะพี่น้องนี่นะคะ ข้างหน้านู้นก็เป็นป่าเดินเที่ยวนะคะ เราว่าจะไปที่ทางด่วนพอดี เขาก็กำลังก่อสร้างเนาะ เขากำลังก่อสร้างนะคะ พี่น้องก็ไม่น่าจะไปได้เสียงดังๆเนาะเขากำลังทำสะพานใหม่ Hej. De bygger bro eller?
Ska lägga ny beläggning.
Ja, โอเคอ๋อตักก็เขากำลังวางพื้น วางพื้นสะพานใหม่นะคะ พี่น้องเราไปไม่ได้ค่ะ เดินได้แต่ว่า ก็ไม่อยากไปเนาะเสียงมันดังมากก็อยู่แค่นี้ก่อนนะคะ อาบแดดอยู่ตรงนี้นะคะ แดดดีดีนะคะ พี่น้อง แดดดีมากๆเลยเนาะโอ้ยดูนะ ตอนแรกจะไปที่สะพานลอยข้ามทางด่วนเนาะพอดีเขาก็ ทำทางใหม่เนาะทำทางด่วนแล้วเขาก็วางพื้นสะพานลอยใหม่ เราก็เลยเปลี่ยนทิศทางวันนี้เราพักเบรกนะคะ กาแฟยังไม่ได้ดื่มนะคะ ก็เห็นอากาศมันดีสวยงามแบบนี้เนาะก็เลย พามาเดินเที่ยวเดินชมเนาะเดินอาบแดดนิดหน่อยเนาะ แต่มันก็เย็นอยู่นะเพราะเราไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาเนาะเราใส่เสื้อทำงานนะคะ ใส่เสื้อทำงานมา เดี๋ยวเราจะเดินกลับเพราะว่า เดี๋ยวเดินไกลมาก กลับไม่ทันเวลาเนาะ ก็บรรยากาศสดชื่นมาก ไปถึงข้างหน้านู้นก็เป็นป่าป่าแม่น้ำจืดกว้างใหญ่นะคะ แต่ต้องเดินเข้าไปอีกไกลเนาะเราก็คงจะไม่เดินไปเนาะ เราจะเดินอยู่แค่ตรงนี้ ก็ชมบรรยากาศดูท้องฟ้าสวยงามมากนะคะเนี่ยดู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  ท้องฟ้าวันนี้ปลอดโปร่ง ปลอดโปร่งสวยงามมากดูนะคะนี่โอ้ย เราไม่เดินไปแล้วเพราะว่า มันไกลเนาะเอาไว้เลิกงานเราจะพาไปชมนะคะ แม่น้ำในป่านั่นน่ะ สดชื่นมาก เดี๋ยวต้องรอให้เลิกงานก่อนเนาะ นี่ก็มาดูเขาตัดต้นไม้นะคะนี่ ตัดแต่งต้นไม้สวยงามนะคะนี่ เดี๋ยวอีกหน่อยใบก็ ใบเขาก็จะขึ้นนะคะนี่ที่ก็ตัดแต่งแบบนี้เนาะ ตอนนี้เราเดินกลับนะคะ รู้สึกเย็นเหมือนกันเนาะ จริงๆแล้วแดดออกแต่ก็ยังยังเย็นอยู่เนาะ ถ้าเรายืนตากแดดตรงนี้เนาะมันก็จะได้ความอุ่นนะคะ เนี่ยอุ่น